อันนี้นะคะ verb ตามด้วย 게 되어서 반갑다 หรือ 기쁘다 นะคะ ก็คือหมายถึงว่า ยินดี หรือดีใจที่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อาจจะได้รู้จักกันนะคะ ได้มาเจอกัน ได้สอน ได้ทำอะไรบางอย่างนะคะ 반갑다 แปลว่า ยินดี ส่วน 기쁘다 นะคะ ก็คืออดีใจ happy นะคะ อันนี้นะคะ ความหมายคล้ายๆกันเราสามารถใช้ได้นะคะ อลองมาดูนะคะ 이 급반을 가르치게 되어서 기쁩니다 นะคะ ก็คือบอกว่า ดีใจที่ได้สอนกึบสองก็คือระดับชั้นเรียนที่สองนั่นเองนะคะ 여러분을 만나게 되어 반갑습니다 นะก็คือบอกว่าดีใจที่ได้รู้จักกับทุกๆท่านค่ะ 좋은 친구를 알게 되어 기뻐요 ก็คือบอกว่า 좋은 친구 ก็คือเพื่อนที่ดีนะคะ ก็เพื่อนที่ดีต่อกัน 알게 되어 ได้รู้จัก 기뻐요 ดีใจ ดีใจที่ได้รู้จักเพื่อนที่ดีค่ะ แบบนี้ค่ะ